ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพค่ะ กล้องทุกรุ่นในโลกนี้ที่มีอยู่ ทุกคนยกมันขึ้นมาจริงๆค่ะ สวัสดีอีกรอบได้ไหมคะที่รัก
태국 포즈로 인사, 인사하는 포즈로 부탁드리겠습니다.
And you. เปิดโอกาสเต็มที่นะคะ หลังจากนี้ไม่มีการถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวใดแล้วนะคะ ขออนุญาตเข้าดาวจบช่วงนี้ที่ ห้า สี่ สาม สอง โถรัวกันยับ หนึ่งค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับโบกอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะโบกอมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจียอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้าวมาข้างหน้ากันค่ะ สุดที่รัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อจัง นี่เขาจียอนเธอหยุดแปลทุกอย่างในสรรพสิ่งในโลก บอกเขาทีว่าบัตรแฟนมีตที่เมืองไทยเนี่ยหมดเร็วมากรู้สึกยังไงบ้างคะ
어, 처음엔 믿기지가 않았고요.
ตอนแรกก็แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าบัตรขายเร็วมาก
이렇게 많은 관심 가져주신 태국 팬분들께 이 자리를 빌어서 진심으로 감사드립니다.
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความรักกับเขานะคะ
함께 소중한 시간, 행복한 시간 보낼 수 있도록 저도 준비를 많이 했으니까요. 오늘 밤 우리 즐거운 시간 보냈으면 좋겠습니다.
ก็หวังว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานกับแฟนๆด้วยกันนะคะ เพราะว่าเขาได้เตรียมอีเวนท์ที่เป็นพิเศษให้กับแฟนๆในงานคืนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วมาเมืองไทยคราวนี้ได้ลองทานอาหารไทยอะไรหรือยังคะ
네, 많이 먹었어요.
ได้กินเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะอะอะไรที่อร่อยและชอบมากบ้างคะ
태국 음식이 전반적으로 다 제 입맛에 맞더라고요.
คืออาหารไทยเนี่ยถูกรสชาติถูกปากเขาทั้งหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
밥도 맛있고
ข้าวก็อร่อย
새우도 맛있고
กุ้งก็อร่อยนะคะ
เอ็นดูนางกินกุ้งมาก
과일도 맛있고
ผลไม้ก็อร่อย
그리고 모닝글로리도 맛있고
ชอบกินผักบุ้งไฟแดงด้วยนะคะ
เออเหมือนจุงกิเลย
<laughs> 맞아요, 맞아요.
ใช่ค่ะใช่
똠양꿍도 맛있고
ต้มยำกุ้งก็อร่อยค่ะ
너무 맛있게 잘 먹고 갑니다.
คือครั้งนี้มาก็ได้กินอาหารไทยอร่อยๆค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ
บอกว่าคนไทยดีใจมากค่ะ
아, 제가 더 감사합니다.
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอ็นดูนางกินกุ้งมาเมื่อวานค่ะแต่อยากรู้ว่าเขารู้ไหมว่าเขาเป็นรักแรกพบของสาวๆที่ดูซีรีส์ของเขาไล่มาตั้งแต่จากเรื่อง Reply จนมาถึงองค์รัชทายาทใน Moonlight เคยมีครั้งไหนไหมที่สาวๆมากรี๊ดกราดและทำให้เขาเขินมากๆ
쑥스러움을 느끼기보다는 감사함을 조금 더 많이 느끼는 것 같아요.
คือแทนที่คือเขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณมากกว่าคำว่าอายนะคะ
ค่ะ
사실 언어가 다르고 국적이 다른 나라에서 이렇게 팬미팅 할 수 있으면 너무 감사함을 느끼고 있고요.
เพราะเขาก็ขอบคุณที่แบบว่ามีโอกาสได้มาจัดแฟนมีตติ้งที่ต่างๆประเทศด้วยนะคะ
한국 드라마 그리고 케이팝을 사랑해주신 팬분들이 계시기에 저 또한 이 자리에 있는 것 같아요.
ถ้าเกิดว่าแฟนๆไม่ให้ความรักกับให้ความสนใจกับละครซีรีส์เกาหลีเนี่ยเขาก็คงไม่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ด้วยค่ะ
그래서 많은 사랑 보내주신 태국 팬분들께 진심으로 감사드립니다.
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งด้วยนะคะที่ให้ความรักและให้ความสนใจกับเขาค่ะ
แฟนๆปรบมือให้กับเขาสักนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
เชื่อว่าเป็นภาษาสากลให้เขารู้ว่าเราเวลคัมเขาอยู่นะคะเมื่อสักครู่เนี่ยโบกอมพูดถึงจุงกิซึ่งปลายเอ่อกลางปีที่แล้วเนี่ยจุงกิมาเมืองไทยเขามีการไปเล่าอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยให้ให้กับโบกอมฟังไหมคะ
음식이 맛있다고 말씀해 주셨었고요.
จุงกิก็เคยเล่าให้ฟังว่าอาหารไทยนี่อร่อย
팬 분들께서 굉장히 열정적이셔서 힘을 많이 얻을 거라고 조언해 주셨어요.
อืม
เขาบอกว่าแฟนๆไทยเป็นคนที่แบบมีพลังและมี active มากเลยนะ บนเวทีเนี่ยเราจะมีพลังเพราะว่าแฟนๆจะให้กำลังใจกับเรา
ค่ะ นั่นคือเขาชมเราใช่ไหมเราเป็นคนมีพลังใช่ค่ะ
그래서 아니나 다를까 공항에서 정말 많은 팬분들이 와주셔서 또 한 번 깜짝 놀랐고요.
เพราะเขาก็รู้สึกตกใจมากเลยนะคะ เพราะว่าพอมาถึงสนามสนามบินแล้วเนี่ยเห็นแฟนคลับเนี่ยเต็มไปหมดเลยเลยแบบตกใจที่แบบแฟนคลับมาเยอะขนาดนั้น
많은 분들이 알아봐 주시고 저를 환영해 주셔서 진짜 저한테는 소중한 추억으로 또 하나 남을 것 같아요.
ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเขาด้วยนะคะ ว่าพอไปถึงสนามบินปุ๊บเนี่ยก็มีแฟนคลับมาต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นด้วย ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีต่อเขาค่ะ
พวกเราก็ดีใจด้วยนะคะจริงๆทุกคนอยากไปแต่นาในวันนี้เราก็ดีใจมากแล้วนะคะโบกอมลูกความเป็นแม่บ้านในตัวโผล่จ้าที่รัก
아유, 아니에요. 저는 사실 그 팬분들께서 너무 늦은 시간에 밤늦게 나오지 않으셨으면 좋겠어요.
จริงๆที่เท่าที่แฟนๆที่ได้ไปเจอที่สนามบินแค่นั้นก็ขอบคุณแล้วก็เป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งด้วยค่ะเพราะว่าเป็นห่วงเหมือนกันว่ามันดึกแล้วถ้าเกิดแฟนๆออกมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยกลัวจะกลับบ้านแบบอันตรายด้วยอะค่ะ
팬분들은 소중하고
เพราะว่าแฟนๆเป็นสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดสำหรับเขา
또 부모님께 사랑받는 자녀시니까
ก็เพราะว่าพวกเขาก็มีพ่อแม่พวกเขาเป็นลูกคนหนึ่งที่สำคัญสำหรับพ่อแม่เขา
เอาปรบมือดังๆเลยค่ะช็อตเนี้ย ฉันไม่สามารถคงคงความกรี๊ดที่กลั้นอยู่ในใจได้จริงๆ
아닙 니다.
<laughs> โบกอมงั้นกลับไปในซีรีส์ดีกว่า มี character ไหนที่เป็นตัวตนของโบกอมจริงๆบ้างที่ใกล้เคียงกับโบกอมตัวจริงที่สุดคะ
사실 지금까지 제가 연기했던 캐릭터들은 저와 조금씩은 공통점이 있어요.
คือ character ทั้งหมดที่เขาได้ได้ถ่ายทำทั้งหมดนะคะก็คือมีส่วนคล้ายเคียงกับเขาเยอะเหมือนกัน
그래도 아무래도 저랑 가장 비슷하다고 말씀드릴 수 있을 역할은 아마 응답하라 천구백팔십팔의 최태?
คือน่าจะถ้าเกิดให้ถามว่า character ไหนที่ใกล้เคียงกับเขามากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นบทบาทที่เขาได้รับเป็นแชเทคที่ละที่ละครเรื่อง Reply หนึ่งเก้าแปดแปดค่ะ
감독님과 작가님께서 각자 성격에 맞는 역할들을 선물해 주셔가지고 아마 그게 저랑 가장 비슷하지 않나 생각합니다.
ถือว่าเป็นของขวัญที่ทาง director กับ writer เป็นคนที่มอบให้กับเขานะคะว่าได้มี character แบบนั้นออกมา
ค่ะ อืมทีเนี้ยเรื่องหนึ่งที่คนไทยรักมากๆก็คือบทบาทที่เขาเล่นเป็นองค์รัชทายาททีนี้ว่าใน dialogue ในเรื่องเนี่ยมันมีบางคำที่แฟนคลับชาวไทยอยากได้ยินจากปากเขาแต่พูดเป็นภาษาไทยได้ไหม
어, 네, 좋아요. 어떤 거예요?
เอาเป็นคำอะไรดีคะ
เอาละคำที่ได้รับการโหวตอันดับหนึ่งที่อยากให้โบกอมพูดก็คือคำว่าเจ้าเป็นของข้าและขอให้ใส่อารมณ์เพราะว่าผู้หญิงไทยชอบมากในการใส่อารมณ์ของโบกอมในเรื่องนะคะเจ้าเป็นของข้าเจ้า
เจ้า
เจ้า you
เจ้าอยู่
โถเอ็นดูเจ้า
อ่ะ
you ข้า
เจ้า ค่ะ
เอ็นดู
เจ้าเป็นของข้า
Just like that
เจ้าเป็นของข้า
นี่ฉันไม่ได้พูดเองฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเขาโดนตัวฉันลืมเอาแหวนแต่งงานออกเอ็นดูขออีกคำได้ไหมอ่ะ
เจ้าเป็นของข้า
เอาพูดใส่ผู้หญิงคนนั้นนะคะผู้หญิงที่เป็นมีลูกแล้วลูกสองคนนั่งแถวสองค่ะเจ้าเป็นของข้า
กู เจ้าเป็นของข้า
เป็นการเติมเต็มนะคะ จิตวิญญาณของแม่ลูกสองนะคะ
아, 정말 요?
ดีฉันฉัน ฉันพูดให้เขารู้ว่าเธอมีลูกแล้ว
จริงเหรอคะ
อืมมาถึงเรื่องราวส่วนตัวของโบกอม <laughs> กลับเข้าสู่เรื่องราวส่วนตัวบ้างคือจริงๆทุกคนรู้ว่าในปีที่ผ่านมาในปี สองพันสิบหก เนี่ย เป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จมาก ใช่ไหมแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณประทับใจมากที่สุดในปีที่ผ่านมา และคุณ plan อะไรในปี สองพันสิบเจ็ด นี้บ้างคะ
사실 한 가지를 뽑을 수는 없을 것 같아요.
ก็จริงๆก็ไม่สามารถเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ
작년 한 해 동안 좋은 작품, 좋은 분들을 많이 만나서 제게는 축복 같은 한 해였고요.
ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับเขา เพราะว่าเขาได้เจอผลงานที่ดีด้วยนะคะ
그로 인해 이렇게 아시아 투어 팬미팅을 할 수 있음에 감사함을 많이 느꼈고
แล้วก็รู้สึกขอบคุณด้วยที่ได้มาจัดเอเชียทัวร์แฟนมีตติ้งด้วย
연기적으로도 부족함을 느끼면서 공부할 수 있는 시간이었던 것 같아요.
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำการบ้าน ทำความ ทำความเข้าใจในการแสดงละคร
그래서 올해 목표는 더 발전된 모습을 보여드리고 싶은 마음이 있고요.
และในเป้าหมายของปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือว่าเขาจะพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม
제 자신을 개발할 수 있는 시간을 많이 갖도록 하려고요.
ถือว่าเป็นปีที่เขาจะวิเคราะห์ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนแบบไหน
어, 외국어 공부도 하고 싶고
แล้วก็อยากเรียนภาษาด้วย
โอ้
그 외에 자격증도 취득하고 싶고
แล้วเขาอยากได้พวกบัตร certificate ด้วย
그래서 이천십칠 년은 조금 알차게 조금 꽉 차게 보낼까 생각하고 있습니다.
คือในปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขาวางแผนไว้คืออยากตารางแน่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ เอ็นดูนางเหลือเกิน แต่ประสบความสำเร็จขนาดนี้แฟนๆอยากรู้ว่าโบกอมยังนั่งรถไฟใต้ดินอยู่หรือเปล่าคะ
어, 요즘에는 이렇게 투어 팬미팅을 준비하느라 타지는 못했어요.
คือช่วงนี้ก็ยุ่งด้วยนะคะ เพราะต้องเตรียมงานเอเชียแฟนมีตติ้งด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปนั่ง
타더라도 조용히 몰래 몰래 탈 거예요.
ถ้าจะนั่งก็จะไม่บอกใครนะคะ
โอ้ เออ ฉันถามเขาจะบอกฉันไหมพูด เขาก็ไม่บอกใครนะคะ จียอนยังคงแปลเรื่อยๆ จริงๆ ค่ะ แต่แฟนๆ ถามมา พวกเราดูรายการ Youth Over Flowers อ่า ซึ่งรายการเนี้ยได้เห็นบุคลิก คนไทยเขาเรียกว่าโก๊ะอะของโบกอมเยอะมาก ตัวจริงโบกอมเป็นอย่างนั้นไหมคะ
아니요?
ไม่ค่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
진짜 아니죠。
네.
ใช่
<laughs> เอ็นดู
<laughs> 아, 아닙니다. 실제로는 정말 그냥 제게 주어진 일에 최선을 다하는 편이에요.
เป็นคนที่ตั้งใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในทุกๆด้านนะคะ
ค่ะ
그리고 늘 감사하며 살려고 노력하고 있고요.
เราก็จะรู้สึกขอบคุณกับทุกๆคนในทุกๆเวลาที่เกิดขึ้น
อืมนางเป็นคนจริงจังเนอะนี่จียอนเธอไม่ต้องแปลนะนางเป็นคนจริงจังน่ารักเนอะเราเอ็นดูนี่จียอนก็แปลอยู่ได้แต่เรื่องหนึ่งที่แฟนคลับรักในตัวโบกอมเพราะว่าโบกอมบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องซื้อของให้ให้เก็บเงินให้ดูแลตัวเองแล้วอะไรที่เป็นความสุขของโบกอมเวลาแฟนๆทำให้อะคะถ้าอย่างนั้น
일단 말씀하신 것과 같이 저보다는 팬분들 자신에게 투자를 많이 했으면 좋겠고요.
อย่างที่พี่โอปอพูดนะคะ คืออยากให้แฟนๆเนี่ยเก็บตังค์แล้วลงทุนกับตัวเองมากกว่าไปลงทุนกับศิลปินนะคะ
คุณพระ
어, 선물 주시려는 마음을 저도 충분히 알고 있으니까 어, 부모님께 선물을 한다든지 아니면 자기가 먹고 싶은 거, 갖고 싶은 것을 사는 게 더 맞다고 생각하게 되더 라고요.
คือเขาคิดว่าของขวัญที่จะให้เขาเนี่ยเอาของขวัญนี้ไปมอบให้กับพ่อแม่ของเราจะดีกว่านะคะแค่เขาแค่รู้ว่าแฟนคลับอยากจะเอาของให้แค่ใจจิตใจตรงนั้นเนี่ยเขาก็พอใจแล้ว
เอาปรบมือ ดังนั้นในฐานะแฟนคลับของโบกอมนะคะเชื่อว่าเด็กๆเป็นแฟนคลับโบกอมเยอะก็ทำตามที่โบกอมบอกเนอะดูแลตัวเองมากๆดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ชื่นชมโบกอมไปด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยเมื่อวานทุกคนเห็นว่ามีภาพโบกอมไปเที่ยววันนี้ถ้าถามว่ามีเวลาว่างๆอีกอยากไปเที่ยวไหนในเมืองไทยอีกคะ
있어요. 있기는 있어요.
มีค่ะมีสถานที่ที่อยากไปเหมือนกัน
อะไรพูดซิ
근데 비밀로 할 거예요.
แต่ขอเป็นความลับดีกว่านะคะ
เอาแรงมากใบสีเป็นทะเลหรือเป็นภูเขา
음,
เอ็นดูนางคิด
음,
ฉันตามไปทุกที่
감사합니다. 코코카.
จ้าที่รักไม่บอกเหรอ
하지만 비밀이에요.
ยังไงก็ตามก็ขอไว้เป็นความลับดีกว่า
아, 어저께 사실 어, 저도 방콕 시내 이곳저곳을 많이 돌아다니긴 했는데요.
เมื่อวานก็ได้ไปที่กรุงเทพค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
팬분들이 응원해주시고 또 환영해주셔서 너무 감사하기도 했지만
ก็รู้สึกดีใจที่แบบแฟนคลับติดตามมาด้วยแล้วมาให้กำลังใจเขาด้วย
한편으로는 조금 속상하기도 했던 것 같아요.
แต่แม่กลับกันก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน
그 더운 날씨에 계속 택시비를 내면서 같이 함께 가는 곳마다 따라와 주시는 게 감사했지만 그 돈을 저축해서 먹고 싶은 거 사셨으면 좋겠더라고요.
จริงๆแล้วเมื่อวานของเวลาโบกอมไปไหนเนี่ยแฟนคลับก็นั่งแท็กซี่ตามมาคือเป็นห่วงเหมือน้กันว่าแฟนๆเนี่ยขับรถตามมาก็เปลืองค่าน้ำมันทั้งแท็กซี่มาก็เปลืองค่าแท็กซี่แทนที่จะเอาค่าแท็กซี่ตรงเนี้ยไปหาซื้อของกินอร่อยมันก็จะดีกว่า
โอ
그리고 이제 팬분들께 어, 저는 태국 관광한 사진들을 깜짝 선물로 보여드리고 싶었는데
จริงๆเขาเนี่ยอยากจะเก็บรูปภาพที่เขาท่องเที่ยวในประเทศไทยไปมอบของขวัญให้กับแฟนๆนะคะ
ค่ะ
어디 어디 갔는지 다들 아시더라고요.
แต่ว่าเขารู้กันหมดเลยว่าระหว่างที่เขาอยู่ประเทศไทยไปไหนมา
그래서 김이 샜어요.
ก็เลยแบบว่าเขาเสียใจ
โอ้โหเอ็นด
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้
ู แฟนๆ คะดูแลตัวเองนะคะ อย่าทำให้ศิลปินแบบเอ่อเป็นห่วงเนาะเราทนไม่ได้หรอกที่เห็นเขาเป็นห่วงเรากังวล
아, 예, 아닙니다. 근데
เอ็นดู
많은 분들이 알아봐 주시고 저를 좋아해 주셔서 다시 한번 감사드립니다.
แต่เขาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆอีกครั้งด้วยที่แบบว่ารู้รู้จักโบกอมแล้วมาเดินตามเขาติดตามเขาต้องขอบคุณแฟนๆอีกครั้งค่ะ
จริงๆ เมื่อวานแฟนๆ แทบหารกันเอาฮอไปเนาะโรยตัวแถวท่าช้างวังหลังเนาะกลับมาค่ะ เมื่อปีที่แล้วตอนที่จุงกิมาเขาคิดแฮชแท็กประจำแฟนมีตของเขาว่าผักบุ้งไฟแดง ซึ่งมันกลายเป็นแฮชแท็กฮิตของเมืองไทยในตอนนั้นเลย ถ้าถามโบกอม ถ้าคิดแฮชแท็กในการมาทัวร์ครั้งนี้เป็นคำว่าอะไรดีคะ
저는 축복합니다.
เอ่อเรียกว่าให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็ให้อวยพร
เป็นแฮชแท็กเหรอ ให้กำลังใจ แอนอวยพร
그러니까 서로에게 뭔가 존중해주고 배려해주는 마음으로 축복합니다라고 말을 많이 하면 정말 감사한 일들이 많이 생기더라고요.
ถ้าเรามีสิ่งอะไรเกิดขึ้นกับเราแต่ถ้าเกิดเราคิดในมุมมองแง่ดีถ้ามีคนให้กำลังใจเขาอย่างนี้ก็ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่แบบสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นสิ่งที่ดีได้
อืม หนึ่งค่ะ
그래서 많은 분들이 그래서 소망하시는 일 다 이루시고 복을 많이 받는 한 해가 되셨으면 좋겠습니다.
ขอให้ปี สองพันสิบเจ็ด นี้เป็นปีที่สมหวังทุกๆอย่างกับแฟนๆด้วยค่ะ
그래서 해시태그는 축복합니다.
ยังไงก็ตามแฮชแท็กของเขาคือเป็นกำลังใจ
งั้นเราสรุปว่าแฮชแท็กคือคำว่าเป็นกำลังใจเอาแฮชแท็กกันเลยนะคะ ถึงเวลาเราก็เป็นโบกอมแฟนมีตแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นนี้จะต้องเจอกับแฟนชาวไทยเยอะแยะมากมาย อยากฝากบอกอะไรถึงแฟนๆในงานแฟนมีตเย็นนี้ไหมคะ
네, 처음으로 방콕에서 팬분들과 만날 수 있는 기회가 생겨서 너무 기쁘고요.
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะนี่เป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่จัดในเมืองไทยที่ได้มาเจอกับแฟนๆค่ะ
많은 관심과 사랑 보내주신 팬분들께 진심으로 감사드리고
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้ความรักแล้วก็ให้ความสนใจกับเขา
오늘 와주신 모든 분들께 행복한 시간, 행복한 선물이 되셨으면 좋겠습니다.
หวังว่าเป็นสิ่งวันที่มีความสุขให้กับแฟนๆแล้วก็จะเป็นมอบของขวัญให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
오늘 귀한 시간 내주신 기자님들께도 다시 한번 감사드리고요.
แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนที่ได้มางานวันนี้นะคะ
다음에 또 태국에서 건강한 모습으로 뵀으면 좋겠습니다.
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในวันหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แขกท่านผู้มีเกียรติค่ะพักโบกอมค่ะ
감사합니 다.
และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริขึ้นมอบของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันค่ะ คุณกึ้งนะคะจะมอบของที่ระลึกให้กับพักโบกอมนะคะ ซึ่งเย็นนี้เราจะไปเจอกันในงานแฟนมีตนะคะพักโบกอม Asia Tour Fan Meeting in Bangkok นะคะจัดโดย โฟร์ วัน วัน Entertainment ค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญพี่กึ้งอยู่ก่อนนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะคุณสุพรเด่นไพศาลค่ะรองผู้อำนวยการสายงานการตลาด เอส ค่ะ เรียนเชิญคุณประภัสสรวิริยกิจนุกูลค่ะจากเถ้าแก่น้อยค่ะ เรียนเชิญมิสเตอร์ชเวกยูจินนะคะจาก Holly's Coffee ค่ะ เรียนเชิญคุณวิทยวัฒน์มีสมมนนะคะ Assistant Managing Director จากใจยอนค่ะ เรียนเชิญคุณยองฮีคิมนะคะ Vice President and Owner Chef The Bibimbap ค่ะ เรียนเชิญคุณทีน่าลิวนะคะผู้จัดการทั่วไปโรงแรม W กรุงเทพค่ะ และสำหรับงานวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดสปอนเซอร์ของเรานะคะ S ซาซีสุดขั้วค่ะเถ้าแก่น้อยถ้าสาหร่ายต้องเถ้าแก่น้อยแจยอน Angelic Beauty from Korea ค่ะ Holly's Coffee Holiday in Holly's ค่ะ The Bibimbap ต้นตำรับแท้จากเกาหลีโรงแรม W กรุงเทพแบรนด์โรงแรมผู้นำไลฟ์สไตล์ระดับสากลค่ะ และขอบคุณ โฟร์ วัน วัน Entertainment นะคะที่ได้พาโบกอมมาเจอกับแฟนๆในวันนี้ค่ะสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะคะกำบัตรให้แน่น เพราะบัตรหมดภายใน สิบห้า นาทีคนไม่ได้บัตรเยอะมากค่ะถ้าคุณได้บัตรแล้วเย็นนี้ไปเจอกันเต็มๆค่ะ และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะและสปอนเซอร์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณพี่กึ้งด้วยนะคะที่จัดงานในวันนี้ค่ะ และขอเสียงปรบมือกับพรรคโบกอมดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ตอนนี้โบกอมเข้าไป standby แล้วนะคะใครที่มีบัตร